แย่งกันกินเต้าใหญ่เลยค่ะ แย่งเต้า แย่งเต้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะ ค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ ค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ ค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ แย่งกันกินเต้าใหญ่เลยค่ะ แย่งเต้า แย่งเต้าค่ะ กำลังดูดนมแม่นะคะ พามาชมหมูค่ะ หมูคลอดใหม่นะคะ ดูดนม แย่งกันกินเต้าใหญ่เลยค่ะ แย่งเต้า แย่งเต้าค่ะ กำลังดูดนมแม่นะคะ พามาชมหมูค่ะ หมูคลอดใหม่นะคะ ดูดนม ค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ นั่งดูดนมแม่นะคะ พามาชมหมูค่ะ หมูคลอดใหม่นะคะ ดูดนม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะ แย่งกันกินเต้าใหญ่เลยค่ะ แย่งเต้าแย่งเต้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ ค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ กำลังดูดนมแม่นะคะ พามาชมหมูค่ะ หมูคลอดใหม่นะคะ ดูดนมค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ ค่ะดูดนมจ้า พากันดูดนมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะ